สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะจะมาทำงานบริการสังคมค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาทำงานบริการสังคมที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาเดือค่ะ
โดยกิจกรรมในวันนี้นะคะ เราจะทำการกรอกทรายอะเบทแล้วก็นำไปแจกให้คนในชุมชนค่ะ โดยมีสมาชิกดังนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญารัตน์คำใบ เลขที่ 16 ชั้นม .5/6 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศศิมนประสอนเลขที่ 32 ชั้นม.5/6 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกวิศราบัวบุญเลขที่ 14 ม 5/6 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนรพัฒน์มหาวงศ์เลขที่ 24 ชั้นม.5/6 ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวออนปิยาเมวงศ์เลขที่ 39 ชั้นม.5/6 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพนิษฐาพุ่มศรีเลขที่ 13 ชั้นม.5/6 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนริชามลกา เลขที่ 20 ชั้นม.5/6 ค่ะ
ค่ะ เราไปดูการวิธีการก่อทรายเบสกันเลยค่ะ ไปกันเลย
อุปกรณ์มีดังนี้นะคะ 1. ถุงซิปล็อกใส่ทรายอะเบตค่ะ 2. แก้วตักค่ะ 3. ทรายอะเบตค่ะ เราจะมาเริ่มกรอกกันเลยนะคะ
เรากรอกทรายอะเบตเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการไปแจกคนในชุมชนกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูมาแจกทรายอะเบตนะคะ อันนี้เป็นถุงใหญ่ สามารถแบ่งใช้ได้ 3-4 ครั้งเลยนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้พี่มาแจกทรายเบตนะคะถุงหนึ่งสามารถใช้ได้ 3-4 ครั้ง ค่ะ นี่ค่ะ
การใช้งานทรายอะเบตนะคะทรายอะเบต1กรัมสามารถใช้ น้ำได้ 10 ลิตรค่ะ เราสามารถใส่ทรายอะเบตลงไปในน้ำได้เลยค่ะ
ประโยชน์และสรรพคุณของทรายอะเบทนะคะ ก็คือใช้กำจัดลูกน้ำยุงลายค่ะ ถุงหนึ่งสามารถใช้ได้นานถึง 3 เดือนนะคะ ส่วนคำเตือนนะคะ ไม่ควรใช้เกินกว่าอัตรากำหนดในวิธีใช้นะคะ ส่วนวิธีแก้พิษเบื้องต้น 1. หากถูกบริเวณผิวหนังต้องรีบล้างน้ำ แล้วก็สบู่นะคะ ถ้าถูกเสื้อผ้าให้รีบไปเปลี่ยนค่ะ 2. หากเข้าตาให้รีบล้างออกด้วยน้ำสะอาดจำนวนมากนะคะ จนกว่าอาการระคายเคืองจะทุเลาลง หากไม่ทุเลาควรไปพบแพทย์นะคะ 3. หากกลืนกินทำให้อาเจียน โดยดื่มน้ำ2แก้ว แล้วก็รีบไปพบแพทย์นะคะ ขอบคุณค่ะ